เวลาพูดถึงทวีปยุโรป เราก็นึกถึงประเทศที่ร่ำรวย เจริญด้วยเทคโนโลยี ผู้คน มีสิ่งอำนวยความสะดวก แต่จริงแล้วเนี่ยประเทศเหล่านี้ ในยุโรปนี่ มันก็มีความแตกต่างกันนะ ทางด้านรายได้ มีบางประเทศก็รวยกว่า ประเทศอื่น เขาก็เคยมีการจัดลำดับนะ หลายประเทศในยุโรป ว่าประเทศไหน ประชาชนมีรายได้ดี ดีมากๆ ประเทศไหนประชาชน รายได้ดีแต่ก็ไม่มาก แต่เขาก็ไม่ไม่ได้มีการจัดลำดับ ฐานะทางเศรษฐกิจอย่างเดียวนะเดี๋ยวนี้เขาก็มีการจัดลำดับ ความสุขนะ ประเทศไหนที่ ประชาชนมีความสุขมาก นะในภาพรวมนะประเทศไหนประชาชน มีความสุขไม่มากหรือไม่มีความสุขเลย แล้วก็พบว่าในประเทศอย่างสวิสนะ เนเธอร์แลนด์ฟินแลนด์นอร์เวย์ เดนมาร์กแคนาดานี่แคนาดานี่มันอยู่ ทวีปอเมริกานะ ประเทศเหล่านี้นี่ประชาชนก็มีความสุขมาก ส่วนประเทศในยุโรปที่ ไม่ค่อยมีความสุขมีความสุขไม่มากก็อย่างเช่นอิตาลี โปรตุเกสสเปนกรีซ อันนี้ส่วนหนึ่งก็คงเพราะว่า ฐานะทางเศรษฐกิจมันต่างกัน จากนี้ก็มีคนก็ ตั้งข้อสังเกตนะซึ่งอาจจะยกเป็นคำถามก็ได้ว่าเนี่ย เราคิดว่าในประเทศเหล่านี้เนี่ยประเทศใดที่มีคนฆ่าตัวตาย สูงนะ หรือสูงกว่าประเทศอื่น และสิ่งที่เราอาจจะไม่คาดคิดคือว่าประเทศที่ ผู้คนเนี่ยเขาบอกว่าเขามีความสุขมากเนี่ย เช่นสวิสเนเธอร์แลนด์ เดนมาร์ก ฟินแลนด์นอร์เวย์ สวีเดนเนี่ย พวกนี้ประชาชนคนบอกก็มีความสุขมาก แต่พวกก็มีการฆ่าตัวตายสูงกว่า ประเทศที่เขาบอกว่ามีความสุขไม่มาก เช่นอิตาลีกรีซ โปรตุเกสสเปน นี่มันแปลกนะ ประเทศที่คนเขาบอกเขามีความสุขมาก ทำไมถึงมีการอัตราฆ่าตัวตายสูงกว่า ประเทศที่ผู้คน มีความสุขไม่มาก ทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะ มันเหมือนกับว่า ในสุขก็มีทุกข์นะ สุขกับทุกข์นี่มันเป็นสองด้านของเหรียญเดียวกัน แต่พูดอย่างนี้ก็อาจจะเข้าใจยาก ถ้าอธิบายว่าเนี่ย ประเทศที่ประชาชนเขามี ความสุขมากเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าคนร้อยเปอร์เซ็นต์นะที่มีความสุขมากๆเนี่ย คนที่มีความสุขมากอาจจะสักแปดสิบหรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าที่เหลือเนี่ย สิบหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาไม่ได้มีความสุขมาก ก็จะมีความทุกข์นะ มีความเครียดเรื่องงานมี บ้านเล็ก หรือว่ามีรายได้ไม่ค่อยดีบางทีก็ตกงาน หรือว่าอาจจะมี ความเหงา มันย่อมเป็นธรรมดานะ ทุกประเทศก็ต้องมีคนที่มีความทุกข์แบบนี้แหละ แต่ทั้งๆที่ ประเทศอย่าง สวีเดนเดนมาร์ก หรือว่าสวิสเนี่ย คนที่มีความทุกข์ แต่ว่าไปมันก็ไม่มากนะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของประชากร แต่ว่า คนเหล่านี้เมื่ออยู่ท่ามกลาง ผู้คนที่มีความสุขมากๆเนี่ย ไอ้ที่ทุกข์อยู่แล้วนี่ก็จะทุกข์ยิ่งขึ้นนะ คนเราเนี่ย เวลามีความทุกข์เราเห็นคนรอบตัวเขายิ้มแย้มแจ่มใสเขามีความสุข กันทั้งนั้นเลยเนี่ย เราจะรู้สึกแย่กว่าเดิม เราจะรู้สึก คับข้องใจทำไมฉันไม่มีความสุขเหมือนคนอื่นเขาเลย คนอื่นเขามีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสกันตั้งแต่ทำไมฉันถึงมีความทุกข์ ยิ่งรู้สึกแย่เข้าไปใหญ่ และเพราะอย่างนี้แหละนะ เขาจะรู้สึกว่า แต่ฉันนี่ ทุกข์มากกว่าใครเลย สุดท้ายก็กลายเป็นซึมเศร้าแล้วก็ฆ่าตัวตาย ในขณะที่ประเทศที่ ประชากรไม่ค่อยมีความสุขนะ โดยส่วนใหญ่จะอิตาลีโปรตุเกสสเปน กรีซเนี่ย เวลาเรามีความทุกข์นะเราเห็นคนรอบข้าง ก็ก็ไม่ได้มีความยิ้มแย้มแจ่มใสเท่าไหร่ เรากลับรู้สึกดีนะรู้สึกดีกับตัวเองว่าเออฉันก็ ไม่ได้แย่ไปกับคนอื่นนะใครๆเขาก็ทุกข์กัน ไอ้ความคิดที่จะ ฆ่าตัวตายมันก็เลยน้อยลง อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ ขัดกับความเข้าใจของคนเรานะว่า ถ้าอยู่ในประเทศที่ร่ำรวยคนมีความสุขแล้วผู้คนจะ ฆ่าตัวตายน้อยลงที่จริงมันตรงกันข้ามเลย ยิ่งอยู่ในประเทศที่คนมีความสุขมากๆแต่ว่าเรานี่กลับทุกข์ เราจะรู้สึกแย่ รู้สึกว่าเราผิดปกติ แล้วก็ทำให้เราดำดิ่งอยู่ในความทุกข์ จนบางคนก็ถึงขั้นฆ่าตัวตาย นี่คือคำอธิบายอย่างหนึ่งนะที่ ตอบว่าเนี่ยทำไมประเทศที่ผู้คนมีความสุขมากๆจึงมีการฆ่าตัวตายสูงนะ สูงกว่าเมืองไทยเยอะเลยนะ และแน่นอนสูงกว่าประเทศที่เขา ผู้คนไม่ค่อยมีความสุขนะอย่างอิตาลีกรีซ สเปนโปรตุเกส การที่คนเราอยู่ท่ามกลางผู้คนที่มีความสุขมีความเจริญมีความ มั่งคั่ง หรือประสบความสำเร็จเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องดีก็ได้นะโดยเฉพาะในยามที่เรา ไม่ได้เป็นอย่างเขาอะ พอเปรียบเทียบกันแล้วโอ้เรานี่ แย่กว่าเขามากเลย มันก็ทำให้ ให้ความคิด เรียกว่าโวยวายตีโพยตีพายที่อกชกหัวมันรุนแรงขึ้นถึงกับทำร้ายตัวเอง ก็เคยมีการเปรียบเทียบสองประเทศนะ ประเทศชิลีกับประเทศฮอนดูรัส แล้วเขาเลือกสอบถามคนยากจนนะ ในสองประเทศ แล้วเขา พบว่าประเทศไหนมีความ คนจนประเทศไหนมีความสุข มากกว่านะเราพอตอบได้ไหม ชิลีเนี่ยเป็นประเทศที่ฐานะเศรษฐกิจนี่ดี ฮอนดูรัสฐานะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดังนั้นคนจนในชิลีเนี่ย แม้จะได้ชื่อว่าจนเนี่ยแต่ว่า ฐานะ ทางเศรษฐกิจดีกว่าคนจนในฮอนดูรัสเยอะเลย มีบ้าน มีอาหาร ดีกว่า แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากกว่า แต่ว่าคนจนในชิลีเนี่ย มีความทุกข์ มากกว่าคนจนในฮอนดูรัสหรือผู้ใหญ่ก็คือว่ามีความสุขน้อยกว่า คนจนในฮอนดูรัสทั้งที่ฐานะเศรษฐกิจก็ดีกว่าความเป็นอยู่ก็ดีกว่า ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ ก็เพราะว่า คนจนในชิลีเนี่ยถึงแม้จะมี แม้จะกินอิ่มนอนอุ่นมีบ้านมี มีอาหารไม่ขาดเลยทั้งสามมื้อ แต่ว่า เวลามองไปที่ คนที่ไม่จนเนี่ยโอ้ยเขาฐานะดีกว่าเราเยอะเลย คนที่ไม่จนคือคนชั้นกลางเนี่ยโอ้เขาเขามีฐานะดีกว่าเราเยอะเลย ก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้แย่ลำบาก ในขณะที่คนจนในฮอนดูรัสเนี่ย เวลามองไปที่คนไม่จนเนี่ยก็พบว่าคนไม่จนหรือคนชั้นกลางนี้ก็ไม่ได้ดีกับเขาเท่าไหร่ ความแตกต่างไม่ได้มาก ก็เลยไม่รู้สึกว่าตัวเองแย่เท่าไหร่ นะ เรื่องนี้มันก็ชี้เห็นนะว่าคนเราเนี่ยมันจะ มันไม่ใช่ว่า จะมีเท่าไหร่มีอะไรก็ไม่สำคัญแต่ก็รู้สึกอย่างไร มีน้อยนะ แต่ว่า ไม่รู้สึกว่ามีน้อย มันก็ไม่แย่นะ มีมากแต่รู้สึกว่าน้อยเนี่ยอันนี้แย่กว่า แล้วก็เป็นอย่างนั้นนะคนรวยเนี่ยคนรวยมากๆเนี่ย น่าจะมีความสุขนะแต่ถ้าเกิดว่าไปอยู่ท่ามกลางคนที่รวยกว่านี่ทุกข์นะ คนที่รวยมากๆขนาดมีเงิน ร้อยล้านเนี่ยแต่ถ้าเกิดแวดล้อมไปด้วยคนมีรายได้ฐานะพันล้านเนี่ย พวกนี้ทุกข์นะเขาเครียด เครียดคนจนนะ เทียบคนจนที่อยู่ท่ามกลางคนจนด้วยกันเช่นคนจนในแหล่งในสลัมเนี่ย แวดล้อมด้วยคนที่จนเหมือนกันนี่ไม่ค่อยได้ทุกข์เท่าไหร่ แต่คนรวยร้อยล้านเนี่ยถ้าถูกแวดล้อมด้วยคนระดับพันล้านนี่ทุกข์นะ รู้ยังไงว่าทุกข์นะก็รู้จัก แนวโน้มที่จะเจ็บป่วยด้วยโรคหัวใจ คนรวยที่อยู่ท่ามกลางคนที่รวยกว่านี่มีโอกาสที่จะเป็นโรคหัวใจสูง กว่าคนจนนะที่อยู่ท่ามกลางคนจนด้วยกัน ทำไมถึงรู้สึกแย่นะเพราะมีการเปรียบเทียบ คนเราเนี่ย ไม่ว่าจะมีอะไรมีแค่ไหนเนี่ย แม้จะมีดีมีมากแต่เทียบเปรียบเทียบกับคนที่เขามีมากกว่านี่ มันทุกข์เลยนะ แม้จะหน้าตาดีสะสวย แต่ถ้าอยู่ท่ามกลางคนที่สวยกว่า ก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยขี้เหร่ แล้วก็จะรู้สึกว่า ไม่ค่อยรู้สึกดีกับตัวเองเท่าไหร่ อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทั่วไป เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องธรรมดามากที่ทุกวันนี้เนี่ยแม้ ผู้หญิงเนี่ยหรือผู้ชายก็ตามเนี่ยฐานะดีรายได้ดีหน้าตาดี แต่ คนที่ไม่พอใจในรูปร่างหน้าตาของตัวนี้มีเยอะมากนะมีมากกว่าเมื่อก่อน มีมากกว่าเมื่อก่อน มีข้อตำหนิ เยอะไปหมดเลยเช่นผิวคล้ำ นะ หรือว่าน้ำหนักเยอะ หรือว่าตัวอ้วน ทั้งที่เราดูแล้วก็ไม่เห็น อ้วนเท่าไหร่เลยนะแต่ก็ไปเปรียบเทียบคนที่เพรียวกว่า ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยน้ำหนักเกิน นี่เป็นปัญหาคนยุคปัจจุบันนะคือ แม้จะมีดีมีมาก แต่ว่าพอไปเปรียบเทียบกับคนที่มีมากกว่านี่ทุกข์เลย ในขณะที่คนที่เขาไม่มี หรือมีน้อยเนี่ย แต่พอเปรียบแต่พอแวดล้อมด้วยคนที่ มีน้อยพอๆกันก็ไม่ค่อยทุกข์อ่ะ หรือคนที่หน้าตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พอไปวัดไปวาได้เนี่ยอยู่ท่ามกลางคนที่ หน้าตาคล้ายๆกันระดับเดียวกันไม่ค่อยทุกข์เท่าไหร่ ต่างจากคนที่หน้าตาดีเนี่ยพออยู่ท่ามกลางคนที่หน้าตาดีกว่านี่ทุกข์มากเลย แล้วคนที่หน้าตาดีกว่าก็ทุกข์เหมือนกันนะเพราะไปเปรียบเทียบคนที่เขาดีกว่าสวยกว่า เดี๋ยวนี้คนเป็นอย่างนี้กันมากเพราะการเปรียบเทียบ คนเรามีอะไรได้อะไรมาเนี่ยมันไม่ได้สุขเสมอไปนะมันขึ้นอยู่ว่าเรารู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่เรามีด้วย ถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราได้มา มันน้อย เรารู้สึกแย่เลย มันมีชาวบ้านคนหนึ่งนะ ไปซื้อหวย สามตัว ปรากฏว่าถูกนะ แทงสิบห้าก็ได้หกร้อยบาทโอ้ก็ดีใจมากเลย พูดอวดใครต่อใครในหมู่บ้านว่าเนี่ยฉัน ถูกหวยถูกหวย นะโชคดีฮะ แต่พอไปพบว่ามีชาวบ้านอีกคนเป็นเพื่อนกัน เขาแทงเลขตัวเดียวกันนะ แต่เขาแทงมากกว่า เขาแทงห้าสิบนะไม่ใช่สิบห้า มันก็ได้มาสองพัน พอรู้ว่าเพื่อนได้สองพัน นะแต่เราได้แค่หกร้อย ที่เคยยืมในหุบเลย ทุกข์เลยนะ ทุกข์เพราะไม่ใช่เพราะคิดว่าตัวเองได้น้อยนะแต่ยังคิดต่อไปว่าเนี่ย ฉันน่าจะแทงมากกว่านี้นะ แทนที่จะแทงสิบห้าบาทแทงมันไปเลยร้อยบาท หรือสองร้อยบาท หรือน้อยๆก็แทงสักห้าสิบบาทก็ได้สองพัน ได้โชคได้ลาภนะ แต่ว่าทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะเปรียบเทียบ แทนที่จะดีใจเออเราได้โชคได้ลาภกับเป็นทุกข์เพราะไปเปรียบเทียบคนที่เขา ได้มากกว่า และความทุกข์คนทุกวันนี้เนี่ยมัน เป็นเพราะเหตุนี้เยอะเลยนะ ไม่ใช่ทุกข์เพราะเสียนะ ไอ้ทุกข์เพราะเสียเนี่ยมันก็เป็นเรื่องหนึ่ง มันก็น่าทุกข์อยู่หรอก แต่ว่าได้แล้วยังทุกข์เนี่ยนะ อันนี้เพราะอะไรนะ ก็เพราะเปรียบเทียบ ให้คนทุกวันนี้ไม่ว่าจะได้เท่าไหร่ มันก็ไม่เคยมีความพอใจไม่เคยมีความสุขสักที เพราะเปรียบเทียบกับคนอื่น ว่าเขาได้มากกว่า ถ้าได้โบนัส อย่าว่าแต่หมื่นเลยได้โบนัสแสนสองแสน หรือห้าแสน อาจจะดีใจชั่วครู่นะแต่ถ้ารู้ว่าเพื่อนอีกคนเขาได้ ห้าแสนห้านี่ ที่เคยดีใจนี่มันเคยมันก็ทุกข์เลย ซื้อของถูก ดีใจนะโอ้เราซื้อของได้ถูก นะ ของตามห้างเขาขายห้าร้อยเราซื้อได้สองร้อยห้าสิบ แต่เพราะเพราะว่าเพื่อนนี่เขาซื้อได้ถูกกว่าคือสองร้อย ไอ้ที่เคยยิ้มนี่หุบเลยนะ อาจจะคิดว่าโอ้ยเราซวยจริงๆเลยเราไม่น่าด่วนซื้อเลย อาจจะโทษตัวเองสารพัด แต่จริงถ้ามองให้เป็นนะเออน่าจะดีใจนะเราซื้อได้ถูกกว่า ของที่เขาวางขายทั่วไป ของตามห้างห้าร้อยเราซื้อได้ร้อยสองร้อยห้าสิบ แต่ทำไมยังทุกข์ทำไมยังเสียใจ ก็เพราะไปเปรียบเทียบคนที่เขาซื้อได้ถูกกว่า อันนี้เรามองไม่เป็นนะ คนที่มองไม่เป็นเนี่ยไม่ว่าจะได้อะไรมาเจอโชคเจอลาภก็ทุกข์ แม้จะมีความสุข แต่เห็นคนอื่นก็สุขกว่าก็ทุกข์ นับภาษาแล้วคนที่ทุกข์เนี่ยถ้าเกิดว่าเห็นใครๆก็มีความสุขกัน ยิ่งรู้สึกแย่เข้าไปใหญ่ แล้วคนเราเนี่ยถ้าหากว่าเรา ไม่รู้จักมองนะเราไปปัวเปรียบเทียบกับคนที่เขามีมากกว่าดีกว่าสุขกว่านี่เราแย่เลยนะ จะดีกว่านะถ้าเกิดว่าเรามองคนที่เขา ลำบากกว่าเราเขายากจนกว่าเราเขาได้น้อยกว่าเรา นะ หรือเขาทุกข์มากกว่าเรา เมื่อมองแบบนี้เนี่ยมันก็จะ มีเหตุผลนะที่เราจะมีความสุขได้ หรือไม่ต้องอะไรเนี่ยถูกหวยเนี่ยเออได้ ได้มาหกร้อยนะ แทนที่ไปมองคนที่เขาได้สองพันมองว่าคนอื่นเขา แทงแล้วเสียแทงแล้วถูกกินเราได้ มองแบบนี้เนี่ยมองไปที่คนเหล่านี้ที่เขาเสีย เราก็จะรู้สึกยิ้มได้นะ แต่มนุษย์เรานี่มันเหมือนกับว่าชอบซ้ำเติมตัวเองนะ กลับไปมองคนที่เขาได้มากกว่า เพราะรวยกว่า ก็เลยทุกข์ ที่จริงถ้ารู้จักพอใจในสิ่งที่มีนะยินดีในสิ่งที่ได้นะ มันจะไม่ค่อยทุกข์หรอก เออได้เท่านี้ก็ถือว่าเยอะแล้วพอใจแล้ว ถือว่าโชคดีได้ซ้ำนะ คนอื่นเขาเสียแต่เราได้ ได้ตั้งหกร้อยนะ อ่าถ้ารู้จักมองแบบนี้เนี่ยมันไม่ทุกข์อ่ะ หรือซื้อของเนี่ยซื้อของได้ถูก แม้จะรู้ว่าเพื่อนเขาซื้อได้ถูกกว่าเราซื้อสองร้อยห้าสิบเพื่อนเขาซื้อได้สองร้อย ก็ อนุโมทนายินดีใจแทนเขาด้วย แต่เราก็ พอใจเหมือนกัน เพราะ ของที่เราได้มา นอกจากถูกกว่าราคาท้องตลาดแล้วมันก็ยังดีใช้ได้ นะ แต่บางคนนี่ พอพบว่าคนอื่นเขาซื้อได้ถูกกว่านี่ ไม่อยากใช้ของที่ตัวเองซื้อมาเลยนะ รู้สึกเห็นหน้า เห็นของชิ้นนั้นทีไรรู้สึกปวดใจนะ ว่าเนี่ยเราไม่น่าด่วนซื้อเลยนะ ซื้อแล้วแพงกว่าเขา ทั้งที่มันถูกกว่าท้องตลาดนะ มันมีนะคนที่เพศซื้อของมาแล้วทีแรกก็ดีใจว่าได้ได้ของถูก แต่พอรู้ว่า มันมีที่ที่อื่นที่ขายถูกกว่าหรือรู้ว่าเพื่อนเขาซื้อได้ถูกกว่า โอ้โห ไม่อยากใช้เสื้อตัวนั้นเลย อยากจะเก็บเอาไว้ เก็บให้มิดชิดเพราะว่าเห็นแล้วมัน มันแทงใจหรือว่ามันปวดใจนะ ว่าเราไม่น่าซื้อเลย ทำไมไม่น่าซื้อนะในเมื่อมันก็ถูกกว่า แล้วมันก็ดี เอามาใช้ก็ยิ่งมีประโยชน์เข้าไปใหญ่ นี่เรามองไม่เป็นเนี่ย เราจากพอใจสิ่งที่มีในสิ่งที่ได้หรือดีกว่านั้นคือว่าจะไปให้ค่ากับของพวกนี้มาก จะไปให้ค่ากับเรื่องเงินเรื่องทองจะไปให้ค่ากับเรื่องของ เอ่อ ข้าวของเครื่องใช้ จะ มีเงินเดือนมากหรือน้อยมันก็ไม่สำคัญ แม้เราจะมีเงินเดือนน้อยกว่าเขาแม้เราจะได้โบนัสน้อยกว่าเขา มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญของชีวิต มีสิ่งที่สำคัญกว่า นะ สำหรับชีวิตนะ เช่นการมีสุขภาพดีการทำความดี หรือความพอใจในสิ่งที่มี เราได้น้อยกว่าเขาเรามีน้อยกว่าเขา หรือเราจะไม่ถูกหวยเลย แต่ว่าเรา พอใจกับสิ่งที่เรามี และไม่ใช่แค่พอใจสิ่งที่เรามีเรามีความสุขนะกับการมีสุขภาพดีเรามีความสุขกับการที่ได้ทำงานได้ทำสิ่งที่เรารัก นะได้ทำความดีได้สร้างบุญกุศล ไอ้เรื่องนี้ต่างหากนะที่เป็นสิ่งสำคัญของชีวิต และยิ่งถ้าเกิดว่าไม่ไปให้ค่ากับสิ่งที่เราเรียกว่า โลกธรรมมาก โลกธรรมคือลาภยศสุขสรรเสริญ คนเราถ้าไม่ให้ค่ากับโลกธรรมนะ ใครมีมากเราก็ไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้ทุกข์อะไรไม่ได้อิจฉาอะไร ใครได้เลื่อนตำแหน่งสองขั้น เราไม่ได้เลื่อน เขาจะเป็นเจ้านายเป็นหัวหน้ากองแต่เราก็เป็น แค่เจ้าหน้าที่ธรรมดา ไม่เห็นทุกข์อะไรเลย เพราะไม่ได้ให้ค่ากับสิ่งนี้สิ่งที่ทางพระเรียกว่าโลกธรรม ลาภยศสรรเสริญ คนเราถ้าไปให้ค่ากับลาภยศสรรเสริญนะ มันหาความสุขได้ยากนะ และที่ผู้คนมีความทุกข์กันอย่างที่ว่ามันเนี่ยเพราะไป ให้ค่ากับลาภยศสรรเสริญเขามี เขามีรายได้มากกว่าเราเขามีตำแหน่งสูงกว่าเราเขาได้เลื่อนขั้น นะหรือว่าเขามีบ้านหลังใหญ่เขามีรถหลังใหญ่ ไอ้พวกนี้ไม่ใช่สิ่งสำคัญของชีวิตเลย ตายไปก็เอาไปไม่ได้อย่าว่าแต่ตายตอนตายเลยตอนเจ็บตอนป่วยตอนสูญเสียพลัดพรากจากคนรัก ยาบลาภยศสรรเสริญนี่ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะ เวลาสูญเสียคนรักสูญเสียลูกสูญเสียพ่อแม่ เงินทองทั้งหลายเพชรนิลจินดา ตำแหน่ง ผอ.หรือว่าตำแหน่งปลัดกระทรวง รัฐมนตรีไม่ได้ช่วยทำให้ ความทุกข์มันลดน้อยลงเลย แต่สิ่งที่ทำให้ความทุกข์ลดน้อยลงคือ ธรรมะ คือความภาคภูมิใจในชีวิตที่ผ่านมา คือการที่เรามีสติมีความรู้สึกตัว มีปัญญารู้จักมอง เวลาสูญเสียพลัดพรากแล้วเออเราก็พยายามนึกถึงความดีที่เราได้ทำหรือสร้างสมความดีให้มากขึ้น อย่างคนพอบางคนพอสูญเสียคนรักก็ไป ไปทำความดีไปสร้างบุญสร้างกุศลไปเป็นจิตอาสา ไปช่วยเหลือผู้อื่นว่ามันกลับ ลดความทุกข์ได้เยอะเลย ความทุกข์ที่มีความเศร้าโศกที่เกิดขึ้นนี่ พอไปทำความดีไปช่วยเหลือผู้อื่นไปเป็นจิตอาสานี่ความสุขที่เกิดขึ้นมัน บรรเทาความทุกข์ได้เยอะเลย หรือว่าการมีปัญญา นะ รู้ว่าสิ่งทั้งปวงไม่อาจยึดมั่นถือมั่นได้ เห็นว่าความทุกข์เป็นธรรมดาของชีวิตยอมรับความทุกข์ที่เกิดขึ้นได้ มันก็ช่วยปลดเปลื้องใจให้ออกจากความทุกข์ได้ งั้นถ้าคนเราเนี่ยเห็นคุณค่านะ ของธรรมะหรือรู้ว่าอะไรเป็นคุณค่าสาระของชีวิตเนี่ย มันจะไม่ค่อยสนใจนะเรื่องโลกธรรมลาภยศสรรเสริญ นะใครก็จะรวยกว่าใครก็จะมีบ้านสวย บ้านหลังใหญ่มีรถหลายคันนะเราก็ไม่สนใจ เพราะลึกๆเนี่ย เราก็ไม่แน่ใจว่าเขามีความสุขกับเราหรือเปล่า ก็จะมีความทุกข์กับเราก็ได้ ถึงแม้เรามีน้อยกว่า แต่เราพอใจในสิ่งที่มียินดีสิ่งที่ได้ เราสุขกว่าคนที่เขามีเยอะกว่าเราสิบเท่าร้อยเท่าแต่เขาไม่พอใจในสิ่งที่เขามี เขารู้สึกด้อยเพราะเขา รู้สึกว่าเขาได้น้อยกว่าคนอื่นมีน้อยกว่าคนอื่น ถ้าคนเราถ้าหากเรารู้จัก ภาคภูมิใจในตัวเองแล้วก็ เข้าถึงความสุขจากการทำความดี ความสุขจากธรรมะความสุขจากอริยทรัพย์แล้วนี่ มันไม่สะดุ้งสะเทือนไม่ไม่หวั่นไหวเลยนะ ใครจะมีมากกว่าเรา ใครจะได้เยอะกว่าเราใครจะเลื่อนขั้นมากกว่าเรา ให้เราถ้าเรามาเข้าใจความจริงของชีวิตแบบนี้นี่ มีน้อยได้น้อยก็มีความสุขได้